ขยับเข้าหาฮะอืแข่งมาเอาหมาดีดกระโหลกเลยฮะโอ้ยหมอนี่โอ้โห งูขึ้นโคตรงามเลยวะมันเตะสวนเข้าหน้าแข้ง โอ้ไอแสนไส้นาเกือบไถปาโถ มันก็มาสร้างกาลูกคมไอแสนไส้กูวะแม่ ศึกมวยไฟพิเศษจากบางลาบ็อกซิ่งสเตเดียมฮะอุ้ยดึงหลบโคตรสวยจังหวะนี้ฮะ แสนชัยพีเคแสนชัยในมุมแดงฮะ ปะทะมวยจากบราซิลฮะคนนี้อาเดลตันเฟียตาร์แม่โคตรยาวฮะอื้อเข่ามาโอ้ยโอ้ยถึกสวนละพ่อเอ้ยหมัดซ้ายฮะ โอ้โห ภาพตัดหงายท้องปางงางลุกขึ้นมากูถึกจังว่าบางยานี่คุณนะ แม่อื้อเตะล่างเอาจิ้มสวนให้หมัดซ้ายฮะอุ้ยออกมาต่อยบนเอาเด้งเชือกออกมาแสนชัยจัดให้อีกดอกย่างเข้าไปแล้วแข้งซ้ายเตะสูงเอาอุ้ยมีมีสวนขึ้นมาเหมือนกันโอ้โห ออกมาตะลำตัวจัดให้อีกชุดชุดใหญ่ไฟกระพริบโอ้ยจัดจนหมูจูคูเลยบัดนี้โอ้ยโอ้โห ลาบบ่ละเท่ามึงไปรวมคมเล่านะโอ้ยยางหนีเลยวะ